เสริมหล่อพร้อมทั้งปกป้องรถที่เรารักกับฟิล์มกรองแสง Solar Gard ฟิล์มเซรามิกแท้เกรดพรีเมียมนำเข้าจากอเมริกา ศูนย์ติดตั้งจะอยู่ที่ไหน มีบริการมี product อะไรที่น่าสนใจบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ หน้าร้อนปีนี้ต้องบอกว่าร้อนได้ใจจริงๆครับ ใครที่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเปิดแอร์ฉ่ำๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ใครหลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนรถเนี่ย บอกเลยว่าสุดครับ ตัวช่วยเดียวของเรานั่นก็คือฟิล์มกรองแสงรถยนต์ครับ ฟิล์มกรองแสงดีๆก็จะช่วยเราครับจากความร้อนและที่สำคัญยังทำให้รถของเราหล่อขึ้นอีกด้วยครับวันนี้เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับศูนย์ติดตั้งฟิล์มกรองแสง Solar Gard เชียงใหม่ครับ โดยศูนย์ติดตั้งของเราอยู่ตรงนี้ครับ อธิบายยากครับขึ้นแผนที่ให้ดูดีกว่าครับ มีที่จอดรถด้านหน้าเพียบเลยนะ ดำเนินการโดยบริษัท Sun BK ครับ ตัวแทนจำหน่ายเพียงรายเดียวในเชียงใหม่ด้วยนะ ที่สำคัญ Solar Gard ไม่ได้ติดตั้งแค่รถยนต์นะครับ ยังติดตั้งให้กับอาคารทุกชนิดด้วยครับ ให้บริการด้วยทีมงานคุณภาพนี่แหละครับ เดี๋ยวให้ดูครับ วันที่นว่านไปรีวิวเขากำลังติดตั้งฟิล์มให้กับเทสลาอยู่ครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย นี่เป็นแบรนด์ที่มาตรฐานสูง โรงงานเดียวกันกับที่ผลิตกระจกให้กับเทสลาด้วยนะครับ ไม่แปลกใจแล้วครับ ที่จะได้รับความไว้วางใจให้มาติดฟิล์มให้ด้วยครับ และที่สำคัญที่นวันชอบที่สุดก็คือเรื่องของการปกป้องรถครับนี่ครับไม่ต้องกังวลว่าจะทิ้งคราบทิ้งความสกปรกไว้ให้ลูกค้าครับ นอกจากนี้พลาสติกคลุมแผงรถรวมไปถึงพลาสติกทุกชิ้นในองค์กรจะถูกนำไปรีไซเคิล 100% ด้วยครับ ไม่แปลกใจที่รีวิวบนโลกออนไลน์ 5 ดาวแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกคน มาพูดถึงจุดเด่นของฟิล์ม Solar Gard กันบ้างครับ ข้อแรกเลยสะท้อนความร้อนได้สูงสุดถึง 94% ครับ ข้อถัดมานี่ถูกใจคนกลัวดำแน่นอนครับ ป้องกันรังสี UV ได้ถึง SPF 385 ครับ <laughs> ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนกับเราทาครีมกันแดดประมาณ 20 ครั้ง <laughs> ข้อถัดมาครับ ลดอุณหภูมิสะสมภายในรถได้ดีครับ ข้อนี้ถูกใจนะว่านมากครับ รถจะหรูจะแพงแค่ไหน อากาศเมืองไทยแบบนี้ <laughs> เปิดขึ้นไปบนรถแล้วเจออากาศร้อนๆนี่ จบเลยใช่ไหมครับ ข้อต่อมาครับ มีความเข้มให้เลือกทุกระดับที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ผู้ใช้ครับ และข้อสุดท้ายที่คนขับจะต้องชอบแน่นอนครับ คือให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมครับนึกง่ายๆตามครับ ดูจากข้างนอกเนี่ยเหมือนจะเข้มใช่ไหมครับ แต่มุมมองจากภายในออกไปสู่ข้างนอกเนี่ยชัดเคลียร์สบายตาครับ เอาจุดเด่นของฟิล์ม Solar Gard มาเล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับ Solar Gard นอกจากจะโดดเด่นด้วยฟิล์มเซรามิกแล้วยังมีเทคโนโลยีล่าสุดที่เป็นฟิล์มโลหะด้วยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าอยากรู้ไปกดติดตามในช่องทางออนไลน์ของเขาได้นะครับ มาพูดถึงบริการของศูนย์ติดตั้งบ้างดีกว่าครับ อย่างที่นว่านบอกครับ นอกจากจะติดตั้งฟิล์มรถยนต์แล้วเนี่ยยังมีการติดตั้งฟิล์มอาคารด้วยครับ มีบริการเปลี่ยนกระจก บริการซ่อมกระจก ขัดคราบน้ำ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ ระหว่างที่รับบริการก็มีห้องรับรองลูกค้าครบวงจรครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ นี่มีเครื่องดื่มนะครับ มี Netflix ด้วยนะ ที่สำคัญมีบริการรับส่งนอกสถานที่ระหว่างรอติดตั้งนะครับเผื่อไม่อยากดู Netflix ใช่ไหมไปส่งที่บ้านเลยครับ <laughs> บริการเยี่ยมสุดๆเลยครับทุกคน และทุกคนก็จะต้องอยากรู้ครับ แพงไหม เดี๋ยวนวัดให้ดูราคาครับ นี่ราคาประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนวัดมองว่ากับสิ่งที่ได้เนี่ยไม่แพงเลยครับ อีกสักคำถามแล้วกันครับ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่รักรถแน่นอนครับ เราลงทุนกับรถดีๆ เพื่อตอบโจทย์การใช้งาน อย่ามาตกมาตายกับฟิล์มกรองแสงคุณภาพต่ำๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถสมัยนี้ที่เป็นรถไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในรถเนี่ย ถ้าโดนความร้อนสูงๆเป็นเวลานานๆเนี่ยไม่ดีแน่นอนครับ ให้ฟิล์มกันความร้อนเนี่ยช่วยป้องกันรถที่เรารักกันดีกว่าครับ ที่สำคัญรถสมัยนี้เนี่ยมีซันรูฟมูนรูฟหลังคาแก้ว โอ้โห นี่ยิ่งจำเป็นจะต้องใช้ฟิล์มดีๆ เพื่อป้องกันความร้อนเข้าสู่ห้องโดยสารของพวกเราครับ รายละเอียดเพิ่มเติมหรือช่องทางการติดต่อนวานจะแปะข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามได้ในคอมเมนต์นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ